สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุไฟ ใครที่กำลังจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูกันที่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ไพ่ขึ้น 3 ดาบนะคะ 5 ดาบ มีพลังงาน The Hermit นะคะ พลังงาน 4 ดาบ แล้วก็ 6 ไม้เท้าค่ะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟนะคะ คุณกำลังมี passion หรือว่ามีเป้าหมายแนวทางของความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ แต่หลายคนเนี่ยมนเห็นว่าน่าจะใช้ความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการที่จะไปอยู่ในเป้าหมายนั้นๆเนาะทำให้ success สำเร็จได้อะนะคะ แล้วก็มองว่าถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟรู้สึกได้ถึงพลังงานการที่อยากจะมีการพักกายพักใจนะคะ พักเบรกนะคะ ฟื้นฟู healing เยียวยาหัวจิตหัวใจของเรานะคะ หรือว่าอยู่ในสภาวะของการที่ ได้มีเรื่องราวอะไรที่มันเป็นทิศทางเนาะในความสัมพันธ์ที่เราสามารถปลดล็อกกับพลังงานที่มันมีความเศร้า มีความรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นมานะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีพลังงานแบบนั้นมนว่าช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงของการฮีลจิตฮีลใจนะคะ ให้กลับมาอยู่ในสภาวะอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนะ พลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นทิศทางของโอกาสนะคะ ในรูปแบบที่เรามองว่าคุณจะให้เวลาให้การโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นนะคะ มากขึ้นกว่าเดิม มองว่ามีทิศทางของการที่จะโฟกัสหลายๆเรื่องในเรื่องของงานอดิเรก เป้าหมาย สิ่งที่ตัวเองสนใจ การเทคคอร์ส การศึกษาต่อหรืออะไรที่เป็นแนวทางในสิ่งที่คุณต้องการและเป็นเป้าหมายของตัวเองจริงๆนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักเนี่ยมนก็มองว่าคุณได้มีเวลาในการคิดทบทวนนะคะ อยู่กับตัวเองมากขึ้น ว่าเป้าหมายของเราจริงๆเนี่ยเราต้องการอะไรเป็นแบบไหนทิศทางไหนอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เป็นยังไงคะ ไพ่ขึ้น1ดาบมานะ มา Day of Fire ค่ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Lover นะคะ พลังงาน The Wheel Fortune นะคะ แล้วก็6ดาบค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะ มีโอกาสนะคะ ทางความรักเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุไฟหรืออาจจะอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตในทิศทางที่เรารู้สึกว่ามันเป็น timing มันเป็นจังหวะ เป็นช่วงเวลาแล้ว หลังจากที่เราได้ เคลียร์กับพลังงานต่างๆนะคะ ไพ่พลังงานขึ้นมามี6ดาบด้วยเนี่ย มนว่าเป็นการเคลียร์กับปัญหาอะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่เราจะได้มีความพร้อมในการ move on นะคะ ไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจเนาะ มันมีทิศทางเหล่านั้นอยู่ ทีนี้เนี่ยมนมองว่าอยู่ในจุดของการที่ น่าจะมีโอกาสของความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ รวมถึง ลักษณะ passion นะคะ อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นทิศทางของแรงขับเคลื่อนในความสัมพันธ์น่ะ แล้วก็มนมองว่าคุณน่าจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าต่อกันติด มี passion มีความชอบไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่มันเชื่อมถึงกันนะคะ มองแล้วเนี่ยมันจะมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ทิศทางของความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นด้วย โอกาสทางความรักเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอกาสทางความรักที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ ไพ่ขึ้น 10 ไม้เท้านะคะ ใครที่เขากำลังจะเข้ามาคะ มีไพ่เหรียญขึ้นมา 9 ดาบนะคะ The Sun ใครที่กำลังจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะ ไพ่ขึ้นพลังงานแบบนี้มาจะเรารู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนมีความซีเรียส มีความจริงจังกับการใช้ชีวิตอยู่นะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะคิดมาก ขี้วิตกกังวลด้วยสำหรับบางคนน่ะ คือไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อเสียนะ คือมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่พยายามคิดอะไรให้เยอะ หรือว่า เขาเป็นคนที่รู้สึกต่อคุณจริงๆอะ มันมีความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้าง เอาบางอย่างออกไปจากความคิดความรู้สึกได้ยาก อาจจะหมายถึงเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ ทีนี้มนว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีอีโก้ มีความแบบเป็นตัวของตัวเองที่ ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะคะ มีแบบในเว ความคิดทัศนคติแนวทางของตัวเองนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Sun โอกาสการเริ่มต้นนะคะ พลังงานของการ Shining พลังงานของการเปล่งประกายนะคะ ในเรื่องราวของการเริ่มต้นที่ดี ทิศทางของพลังงานบวกนะคะ รวมถึงโอกาสเรื่องราวความรักนะคะ การต่อยอดพลังงานความสดใสร่าเริงนะคะ คนที่เข้ามานะคะ คนที่เขากำลังจะเข้ามาตกหลุมรักคุณเนี่ยมนว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะดูเด็กนะ คนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมีพลังงาน ความสนุกสนาน ความสดใส มีพลังงานบวกแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มองว่าน่าจะอยู่ในจุดที่มีภาระงาน ความรับผิดชอบอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาในช่วงเวลานี้เนาะ หรือเขาอาจจะกำลังมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ในชีวิตของเขาอยู่ก็ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างพลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานเพิ่มเติม คนที่เขากำลังจะเข้ามาตกหลุมรักชาวธาตุไฟนะ เป็นยังไงคะไพ่ขึ้น The High Priestess ค่ะ The World The Magician ค่ะ Curandera of Earth นะคะ มี Adelita of Earth ขึ้นมาด้วยนะคะมนว่าคนคนนี้น่าจะอยู่ในจุดของการที่มีทิศทางของการเปลี่ยนแปลง มีทิศทางของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ทักษะเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ หลายคนอยู่ในจุดของการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานการต่อยอด ในเรื่องราวของความมั่นคงการงานการเงินอะไรแบบนี้ด้วยได้ แล้วก็มองว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีทักษะเฉพาะด้านเฉพาะทาง หรือว่าช่วงเวลานี้อาจจะพยายามดึงดูดกับสิ่งที่ใช่ มีพลังงานการ manifest มีพลังงานการปรับตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เขาน่าจะอยู่ในจุดของ timing หรือรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการจะเข้ามาด้วยก็ได้นะไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนตัวเขาในตอนนี้อาจจะทำตามสัญชาตญาณหรือความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ เราไปดูกันว่าคนคนนี้นะคะทำไมเขาถึงเข้ามาตกหลุมรักคุณคะ เราไปดูกันซิทำไมถึงเข้ามาตกหลุมรักชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคะ เพราะอะไรเอ่ยไพ่ขึ้นพลังงาน3เหรียญนะคะ King of Wands ค่ะ มีพลังงาน King of Cups ราชาถือถ้วย มีพลังงาน8ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Empress ค่ะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่มีการเริ่มต้นเนาะพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะมนว่าถ้าบางคนที่เรารู้สึกว่า มันเป็นสถานการณ์นะคะ เป็นเรื่องราวหรือเป็น บาง situation ที่ตัวคุณนั่นแหละมีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ มนว่า จะยังไม่ใช่สถานการณ์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ คือเรารู้สึกว่าคนที่เขากำลังจะเข้ามาตกหลุมรักคุณเนี่ยค่ะ เขาน่าจะชอบในการที่ตัวคุณน่ะเป็นคนที่รู้ว่าอะไรใช่ไม่ใช่กับตัวเองนะคะ หรือรู้ว่าตัวคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนแล้วสบายใจ อยู่ในสถานการณ์ไหนแล้วแบบรู้สึกไม่โอเค รู้สึกว่า toxic อึดอัดอะไรอย่างเงี้ย คือ รู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่แยกแยะสถานการณ์ได้ดีนะคะ แล้วก็รับรู้ความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะ ตัวเขาอะค่ะ เวลาที่มองมาที่ตัวคุณแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความ perfect คนหนึ่งเลยก็ได้นะ หมายถึงเรื่องของการงาน การเงิน การใช้ชีวิต หรืออะไรต่าง ๆ นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านนะ มันมีในรูปแบบของทิศทางโอกาสทางความรักเกิดขึ้นมาอยู่ ไพ่ขึ้นพลังงาน King of Cups นะคะ มนมองว่าเป็นโอกาสที่ เขามองมาถึงคุณในช่วงเวลานี้เนี่ย เห็นถึงคนที่มีน้ำจิตน้ำใจ มีการ support คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คน ที่อยู่ใกล้ชิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือว่าคุณอาจจะมีน้ำจิตน้ำใจ มีการแสดงออกเป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่คอยรับฟังเรื่องราวปัญหาอะไรต่างๆได้ดีแบบนี้ก็ได้นะ คือรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานในเรื่องของการ support ด้านของจิตใจหรือน้ำจิตน้ำใจที่แสดงออก หรือการที่จะพยายามเข้าใจถึงใจเขาใจเราเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันประมาณนี้ได้ค่ะ ทิศทางโอกาสที่เกิดขึ้นมีไพ่ขึ้นพลังงานโอกาสความมั่นคงต่างๆ การพัฒนานะคะ หรือว่าการที่มันเป็นการต่อยอดในเรื่องราวของการงานแบบนี้ก็ได้ คือลักษณะ มันเหมือนกับทิศทางของโอกาสของการวนกลับ ทิศทางโอกาสของ การที่ มีต้องใช้คำว่าอาจจะเขามองว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันได้ หรือว่าน่าที่จะมีการพัฒนาต่อยอดไปได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ประมาณนี้เห็นถึงแรงขับเคลื่อนในความสัมพันธ์ที่จะไปในทิศทางข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงเข้ามาตกหลุมรักคุณคะ เขาประทับใจอะไรหรือว่าชอบอะไรในตัวชาวธาตุไฟเอ่ย ไพ่ขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ Knight of Cups ค่ะ อัศวินถือถ้วยนะ ไพ่ขึ้น The Devil มีพลังงาน 2 ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Tower ค่ะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทิศทางโอกาสนะคะของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจริงๆ คือเรามีความรู้สึกว่ามันมี ทิศทางของโอกาสทางความรักนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์ มีบุคลิกภาพดีนะคะ เป็น timing เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะในความคิดของเขา ช่วงเวลานี้แหละ หรือว่าช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ การเข้ามามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะทั้งคุณทั้งเขาเลย แล้วก็มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง มีทิศทางของ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นน่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยมันเป็นในรูปแบบของโอกาสทางความรักที่ รับรู้ได้ถึงพลังงาน การเป็น choice เป็นโอกาส เป็นตัวเลือกซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะ คือเขามองว่าคุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่าง ความชอบงานอดิเรกนะคะ หรือว่าเวลาที่ศึกษาเรียนรู้ หรือว่าได้มีโอกาสพูดคุยกันเนี่ย ก่อนที่เขาจะเข้ามาหรือว่า จริงจังเนี่ยนะคะ มนว่าเขามีความรู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาไลฟ์สไตล์ความชอบ หลายๆมิติมันค่อนข้างที่จะสอดรับแล้วก็ไปด้วยกันได้นะคะ มันมีทิศทางของ อะไรหลายอย่างที่เขาคาดไม่ถึงกับคุณหลายอย่างนะว่าแบบอุ๊ยคุณจะเหมือนกับเขา ในเบอร์นี้เลยเหรอ way นี้เลยเหรอ หรือว่าคุณกับเขามีอะไรที่ลิงก์ถึงกันแบบ ชอบอะไรเหมือนๆกันแบบนี้เหรอ หรือว่ามีแนวความคิดอะไรที่ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้ประมาณนี้นะคะ มันมีอะไรที่เขาคาดไม่ถึงหรือว่ารู้สึกว่า ว้าวกับตัวคุณน่ะหลายๆ step เลยทีเดียวนะ แล้วก็ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีแรงดึงดูดนะคะสำหรับคนคนนี้นะ เวลาที่เขามองมาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูด มี passion แล้วก็ทำให้เขาละสายตาจากคุณได้ยากนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ พลังงานในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ เป็นยังไงอีกนะ คนคนนี้นะคะเขา planning นะคะในการที่จะวางเป้าหมายนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างไรบ้างคะ มาดูกัน พลังงานการวางแผนเนาะ 7 เหรียญค่ะ 4 ถ้วยนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 1 เหรียญนะคะ มีพลังงาน Six of Pentacles 6 เหรียญ แล้วก็มี 9 ดาบนะคะขึ้นมาเนาะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ การ sharing การที่มีการ ศึกษาการเรียนรู้นะคะมนว่าเขาอยากที่จะ learning อยากที่จะศึกษา อยากที่จะใช้เวลาประเมินในการได้ศึกษาได้เรียนรู้กับคุณทำความรู้จักกัน sharing มุมมองเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ หรือมองไปถึงโอกาสนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างการเคลียร์กับประเด็นอะไรที่เรารู้สึกว่าฟุ้งอยู่ในความรู้สึกนะคะ เขามองคุณเป็นโอกาสดีๆ แล้วก็อยากจะหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับตัวคุณด้วยนะ เป็น ข้อเสนอในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ แล้วก็มนว่าเขามองแล้วก็คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ว่าจะมีความแฟร์นะคะ มีความยุติธรรมเกิดขึ้น การให้การรับสิ่งต่างๆที่แบบจะควรที่จะมีความเท่าเทียมซึ่งกันและกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ คือตัวเขาว่าพยายามที่จะโฟกัสในเฉพาะสิ่งที่แบบโอเคเท่านั้นนะ คือบางสิ่งบางอย่างมนว่าเขาไม่ได้แบบไปโฟกัสมาก จะเป็นข้อเสียหรือว่าเป็นอะไรที่ตัวคุณรู้สึกกังวลอยู่นะคะ ไปดูกันว่าการ take action ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นยังไงนะ การ take action ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย ช่วงเวลาต่อจากนี้ ไพ่ขึ้น1ดาบนะคะ มีไพ่6ถ้วยค่ะ The Fool The Strength นะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน Six of Wands นะคะ 6ไม้เท้าขึ้นมานะ มนว่าในลักษณะของการ take action นะคะ น่าจะมีการสื่อสารอะไรกันที่มากขึ้นเนาะ คุณจะเห็นได้ถึงการปรับตัวอะไรบางอย่าง การสื่อสารที่เกิดขึ้น แล้วก็ ความชัดเจนในการกระทำบางอย่างนะคะ คือทำให้คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานในรูปแบบที่เป็นอิสระ รูปแบบที่เราสามารถที่จะเลือกตัดสินใจทำอะไรในแบบของตัวเราได้นะคะ มันจะมีการแสดงออกถึงการบริหารจัดการเวลา การ manage เรื่องราวต่างๆ ให้มันเป็นไปใน ทิศทางที่โอเคอะนะ เป็นไปตามเป้าหมาย เป็นไปตาม จุดที่วางไว้ในความสำเร็จ passion กับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสของการไปต่อไหม มันว่ามี มันมีทิศทางของความรู้สึกที่เป็นอะไรที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศความน่ารักแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะ แล้วก็มองว่าช่วงเวลานี้อาจจะต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้เนาะในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงอีกนะ ถ้าดูในส่วนของทิศทางนะคะ ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะ ไพ่ขึ้น Temperance นะคะ King of Swords 10 ไม้เท้านะคะ มีไพ่พลังงาน Queen of Pentacles นะคะ มีพลังงานเด็กถือไม้เท้าด้วย ช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดในช่วงที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีทิศทางของความชัดเจน มีทิศทางของโอกาสนะคะทางความรักที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องใช้ความพยายามนะคะ ใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจ เพราะว่าเป้าหมายที่คุณ plan หรือว่าตั้งไว้นะคะ มนว่าค่อนข้างที่จะแอบมีเงื่อนไข แอบมีความยากอยู่เหมือนกันนะคะ ทิศทางของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นเนาะ ก็มองว่าได้ต่อกันติดค่ะ มี passion มีมุมมองที่รู้สึกว่าเรายังพูดคุย ยังมีอะไรที่เชื่อมต่อกันแล้วไปต่อด้วยกันได้นะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาดูกันหน่อยว่าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่เนี่ย เขาอยากที่จะบอกอะไรนะคะ กับชาวธาตุไฟบ้างนะ มองว่าได้มีการเริ่มต้นเชื่อมต่อกันแล้ว แล้วก็มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้กันนะคะ มาดูซิไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่ขึ้นพลังงาน Hierophant นะคะ พลังงานสี่เหรียญค่ะ The Star นะคะ มีพลังงาน2เหรียญนะคะ 3ถ้วย แล้วก็มีพลังงาน 10 ไม้เท้านะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามอย่างที่บอกเนี่ย ไพ่ขึ้น 10 ไม้เท้ามาแล้ว คือเป็นอารมณ์ของความเหนื่อยแต่สำเร็จ สมมุติว่าถ้าประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปอยู่ในจุดหนึ่งที่มันใกล้ความจริง ใกล้ความสำเร็จ success แล้วเนี่ย มนว่ามันมีโอกาสของการ celebrate ขึ้นมาอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ความหวังใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาเนาะ แต่เหมือนทุกอย่างมันต้องผ่านการปล่อยวาง การปรับ การฟื้นฟู ฮีลจิต ฮีลใจนะคะ การ balance เรื่องราวต่างๆ รวมถึงพลังงานสี่เหรียญเนี่ย มันเป็นในทิศทางของการที่ต้องคิดอะไรหลายอย่างให้มันเกิดความรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีชาวลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน ชาวพฤษภนะคะ ชาวราศีกรกฎ เมื่อกี้กรกฎซ้ำนะ เมื่อกี้ก็ซ้ำอีก ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีตุลนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มุนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ